ดีครับเฟรมเอารถลงมาหน่อย มา มาถ่ายข้างๆก็ได้ เดี๋ยวมันเอียงอีก
ได้
แล้วก็อยู่ใน It's Cookie Run
คุกกี้รัน
บ้าคาโอครับ มีการ set combo ด้วยนะ นี่ นี่ เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการ set combo อย่าง วันนี้นะครับเราจะเสนอคุกกี้กีวีกับพลังนักซิ่ง
ไอ พลังนักซิ่ง
แล้วก็เตรียมตัวนะครับ ผมไม่รู้ว่า booster อันนี้เป็นอะไร สามสิบเปอร์เซ็นต์หรือว่าเพิ่มความเร็ว สามสิบเปอร์เซ็นต์เปล่า แต่ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ อืม เราจะมาดูกันว่ากีวี
นี่นี่ดูดูเล็บนี่สองร้อยสิบ
จะซิ่งถึงไหนครับ
จีจีจ้าจีจ้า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 เดจ้าจี
เฮ้ยถ่ายนิ่งๆหน่อยนิ่งๆหน่อยนิ่งๆหน่อยเดี๋ยวมันเอียงเดี๋ยวมันเอียง เดี๋ยวมันเอียงถ่ายนิ่งๆหน่อย เบาเสียงมันก็ดีนะ
ดูดูดู นี่ซิ่ง
เฮ้ยเหมือนมันจะไม่ได้เร่งความเร็วว่ะ มันจะเพิ่มอะไรสักอย่าง แต่ความเร็วเท่านี้ดีละเอ้ยเร่งวะ ไม่ต้องเร่งมั้ง ไม่เร่งอ่ะ แต่ช่างมัน
ทำไมความเร็วมันเร็ว
มันไม่ค่อยเร็วอ่ะ แต่มันน่าจะเพิ่มอะไรสักอย่าง
ตอนที่วิ่งอย่างเร็วเลยเนาะตอนที่วิ่งตัวเล็กอย่างเร็วอ่ะเนาะ
อ๋อนั่นไง เวลาชนความเสียหายลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ อืม ซิ่ง ซิ่ง มันก็ดีนะเว้ยศพ
ผมคิดว่าฟ็อกซี่บีดกับกีวีเหมาะกันนะ
แต่ผมว่ามีฟ็อกซี่บีดไง แต่นี่มันเพิ่มชีวิตด้วยไง
ฟ็อกซี่บีดผมมีอัพติดอัพเต็มแล้วแต่ว่าขี้เกียจใช้
แต่ไม่มีกีวีว่างั้น
ใช่เยอะเลยครับคาคาโอ มันภาคญี่ปุ่น
เกาหลี
เออเกาหลี
เกาหลีเนี่ยผมไม่ค่อยไอ้นั่นเท่าไหร่นะ ส่วนใหญ่เราจะอินกันแต่ญี่ปุ่นนะ เพราะพวกการ์ตูนอนิเมะอะไรนั่นก็เป็นของญี่ปุ่นหมดเลย เกาหลีก็สำหรับไอ้พวกบ้านอะไรเกาหลีอะ แต่เกาหลีผมติดอย่างเดียวก็คือเกมเนี่ยคาคาโอะเนี่ย
บ้าเกมมาคาโอ
เนี่ยเพลงที่เปิดแล้วแท็กอะไรนั่นยังเป็นญี่ปุ่นเลย เชื่อไหมพี่ไอเพลงที่ผมมีอยู่เนี่ยเป็นญี่ปุ่นสักประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อังกฤษสักประมาณ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ และไทย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เชื่อไหม เฮ้ย ดีนะยังกระพริบอยู่ เออโดนแล้ว
จ้าจ้า
ไม่แต่เมื่อกี้ถ้าไม่กระโดดมันก็ตายอะ
จ้า จ้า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  ลองแกลองลองเพลงนั่นเนี้ย มิเตโฟนี่อ่ะ
ไม่ชี้นะ
เพลงมิเตโฟนี่
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลอง
อืม
เย้ เรน
โอ้ยวิ่งดิ เนี่ยวิ่งบนอากาศโอ้ยยิงเทพอะวิ่งบนอากาศแป๊ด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 บินมากับเมื่อกี้เห็นวิ่งเลย
แต่มันแค่ทางขาตบขาเฉย
ๆวิ่งอะ ลงมาก็แว้นเลย แว้นแว้นเดียว
เฮ้ยเฟรมครับทำไม
มาหนึ่งสองสาม
มือสิเนี่ย เอื้อเอื้อเอื้อ
นี่ยังไม่จบหรอกยังไม่ยังจบ
ครับ มันยังไม่จบ เราต้องซิ่งต่อไป มาตัวน้อยตัวนิดในคอกฟาร์มเฮ้ยไม่ใช่เดี๋ยวแป๊บโนนี่วิวอะไรวะได้รับภารกิจให้มาหาเพื่อนแท้เธอให้เจอนี่คือเพื่อนคนแรกฟัตเตอร์ชายนั่นกองทัพอะไรดูไม่เก่งเล่นโบแดดกวนส้นตีนทาวายหลายแล้วทุกคนก็ โอ้ย เดี๋ยวผมร้องใหม่อีกสักรอบแล้วกัน มัน เฮ้ยเฟรมถ่ายดีๆเนี่ยอยากให้เนี่ยขึ้นไปอะแค่นั้นแหละ อย่าคิดมันจะเอียง
มาทำจะเอียงนะ
ก็เอียงไงเฮ้ยเอียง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  เออ แล้วก็อยู่นิ่งๆแค่นั้นแหละ เวทมนต์ในวันหยุดตื้อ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  ตื้อเออมันจะไปชิตื้อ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  มาตัวน้อยตัวนิดในคอกฟางเฮ้ยไม่ใช่คอกฟางโพนี่วิวมาตัวหนึ่งได้รับภารกิจให้มาหาเพื่อนแท้เธอให้เจอนี่คือเพื่อนคนแรกฟัตเตอร์ชายนั่นกองทัพอะไรดูไม่เก่งเล่นหมดเดือดกวนตีนทวายไหลแล้วทุกคนก็หันพร้อมสู้กันดาวคือผู้ชายผู้เสมานังเวทมนต์ราชินีพิงกี้พายถวายไลฟัตเตอร์ชายมองดูอาณาจักรที่กำลังล่มสลายมีตาภาพของว่านั่นคือเว ทมนต์แล้วหน้าจอเสพมาในในวันหยุดแล้วพอด้วยใจโบเน่มันออกมา
ละมน นั่น เด็ดนาน นั่นเด็ด
หากคนรอบกายบอกคุณว่าปัญญาอ่อน ก็ตบหน้ามันแล้วก็บอกไม่แคร์
ไม่แค่
เมืองวันนี้วิวต้องการคนช่วยดูแล แต่ไม่ต้องแค่ไม่ได้เครียดขนาดนั้น
นั่น
มันจะพวกเราตกเกมแล้วไปด้วยกันนั่งดูมาหน่อยเวทม
โม
นต์ เกรียนจริงๆ My Little Pony เฮ้ยผมอยากรู้จังแถวนี้มีอีเวนต์อะไรใหม่บ้างวะ
ตอนพวกนี้นี่ไทยมีอีเวนต์นะ
ดูหน่อยฉันฉันสู้กับฉันฉันชนะแล้ว โอ้ ช่างไม่น่าเอ้ย วันนี้ก็ขอจบก่อนนะครับ มาดูกันว่า ตอนต่อไปจะเป็นไทยหรือคาโอ จะเป็นคาโอหรือไทย อย่าลืมติดตามตอนต่อไปนะครับสวัสดีครับ
เว้ยคลิปเองคลิปเองครับแล้ว มา